รู้จักแกลลอนพลาสติกเลือกใช้ให้เหมาะกับงาน แกลลอนพลาสติกมีลักษณะเป็นขวดหรือเหยือกขนาดใหญ่ มักใช้สำหรับใส่ของเหลว เช่น น้ำ เครื่องดื่ม น้ำยาทำความสะอาด สารเคมี นม น้ำมันปรุงอาหาร ซอส เครื่องปรุง โลชั่น และสบู่เหลว การผลิตแกลลอนพลาสติกมีหลายขนาด และมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งผลิตจากพลาสติกได้หลายประเภท โดยคุณสมบัติหลักๆ ที่แกลลอนพลาสติกควรมี คือ มีหูหิ้วไว้สำหรับถือและเท ปากแกลลอนต้องแคบ เพื่อให้การเทของเหลวออกมาในปริมาณที่ควบคุมได้ มีฝาปิดที่ปลอดภัยเพื่อป้องกันการรั่วไหลหรือหกเลอะเทอะ ฝาปิดออกแบบมาเพื่อป้องกันการงัดแงะ และป้องกันไม่ให้เด็กเปิดได้ง่าย ข้อดีของแกลลอนพลาสติก นับเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้งานง่าย และมีประสิทธิภาพในการเก็บของเหลวจำนวนมาก โดยเฉพาะน้ำ เนื่องจากมีน้ำหนักเบา ทนทาน และหาได้ง่าย ประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาเมื่อใช้แกลลอนพลาสติก ตรวจสอบประเภทของพลาสติก มองหาสัญลักษณ์ เอช ดี พี อี หรือเบอร์สอง ซึ่งถือเป็นพลาสติกที่ปลอดภัยที่สุดชนิดหนึ่งสำหรับการจัดเก็บอาหารและเครื่องดื่ม การจัดเก็บที่เหมาะสม เก็บแกลลอนพลาสติกไว้ในที่เย็นและมืดเพื่อลดการรั่วไหลของสารเคมีที่อาจเกิดขึ้น รีไซเคิลในทุกโอกาส ตรวจสอบแนวทางการรีไซเคิลในเขตที่อยู่อาศัย และพยายาม reuse แกลลอนพลาสติกที่ใช้แล้ว